สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกมที่ไม่ชอบ Black Mesa กันต่อเลยนะครับโอเควันนี้เราไม่ได้กันต่อเลยละกันนะครับจาก EP ที่แล้วนะครับโอเค ช่วงนี้ผมก็จะขอหยุดทำคลิปก่อนละกันนะครับเพราะผมมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยค่อนข้างลงบ่อยมากนะครับผมก็เลยแบบว่าแบบ อยากจะพักกับคุณผู้ชมบ้างนะครับอยากจะพักบ้างนะครับก็เลยแบบหาเวลา summer พักหาเวลาพักหน่อยนะครับผมทำคลิปเยอะเกินนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่แบบทำแล้วแบบแล้วก็จะทิ้งหายไปเลยนะครับก็ผมขอเวลาพักก่อนนะครับนะโอเค ก็แล้วก็ไปเฮ็ดเวียกก่อนนะครับ <laughs> เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับโอเคแล้วเราก็ อุ้ย ว้าวสวัสดีก่อน ไม่เจอกันตั้งนานเพื่อน เฮ้ย ว้าวไอ้บอดี้ก่อน นี่ เฮ้ย วอดีกอนมันไม่เป็นมิตรเหรอ <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ยหรือว่าผมรู้ไปแล้วก็ไม่รู้นะครับจำไม่ค่อยจำเท่าไหร่ครับไอ้คนนี้โอเค โอ้มันมาจากไหนเนี่ย โอเคนี่คือกระสุนปืนพกนะครับ ผมได้ยินเสียงซอมบี้ ว้าว โอ้วันนี้พี่ชาย สามนัดไม่ตายเว้ย มันคงจะพังกระจก ไม่ได้นะเอาตกกับเรือแล้วผมขอสำรวจแถวนี้หน่อยแล้วกันนะครับนี่คือศพคุณนักวิทยาศาสตร์นะครับ กอร์ดอน วัดอะไรอุ้ย โอ้เกือบตาย โอ้พระเจ้า แป๊บนึง เขาอยู่ในถังขยะนะครับ ไปต่อเลยฟิล์ม <laughs> หลบในถังขยะ ว่าแต่ผมสามารถฮิวเลือดที่ไหนบ้างอ่ะผมจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยจริงๆเลือดเหลือ14ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหน โอ้บาร์เนเคิล ว่าแต่แฉลงก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ย เปิดไฟเอ้ย ว่าผมควร ดีมาก ผมขอจัดการซอมบี้ก่อน โห เราลงมาในท่อระบายน้ำนะครับดีนะใน Black Mesa มันไม่มี sprint นะครับมันไม่มี stamina ก็สามารถเปิดได้เรื่อยๆ หรือว่ามีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเค คือ ดีมาก โอ้สองทางเลยเฮ้ย ดีมาก โอ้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 ได้เลือดได้เลือดได้กระสุนได้ระเบิดโอ้โห มีศพคุณยามด้วยโอ้ my goodness ดูพวกนี้สิเอ๊ะ วาวอย่างนั้นเหรอ ผมว่าวาวมันต้องมีอะไรเชื่อผม ไม่งั้นมันไม่ drop ไว้หรอก ให้เดานะ ขอจัดการไอ้พวกนี้ก่อน นี่ไงว่าแล้วมันต้องมีอะไร โอ้หมาเห่าเลย <laughs> พูดดังเกินหมาเห่าเลยสุดยอด มา นี่อะไร เอาน้ำขึ้นเหรอ เอาน้ำขึ้นทำไงอะ ไปทางไหนน้ำขึ้นเอา เดี๋ยว <laughs> พี่ชาย นี่เหรอ อ๋อนี่โอเค เก็บเลือดนิดนึง โอเคอ๋อโหลดโอเค <laughs> แมวโหลดไม่บอกกล่าวกันเลยมา ที่นี่ที่ไหนกัน Security Clearance Level 4 โอเค เนี่ย โอ้โหตามคอนเซปต์เกม Half-Life ภาคแรกเลยนะครับ คือ Half-Life ภาคแรกเนี่ยมันจะมีของอยู่ในกล่องธรรมดานะครับที่ไม่คิดว่าจะมีนะครับมันต้องมีแหละ โอเคนี่คือ ห้องออฟฟิศเหรอแต่มันเข้าไม่ได้อะพังกระจกไม่ได้ด้วย ทำไงดี อันนี้อะไร ว่าแต่ว่ามันมีอะไรเอ๊ะ ตรงนั้นมีท่อ มันพังไม่ได้ท่อ เหมือนว่าพ่อมันจะพังไม่ได้เพราะฉะนั้น เงียบ ไม่ได้เหรอ นี่ ตรงไหนเนาะ เนี่ยอย่างนี้มันเปิดไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ เดี๋ยวตรงนี้เหรอ เราต้องแก้ puzzle นะครับโอเค โอ้ ตกใจหมดถึงว่าโวติกอน โอ้นี่อย่าเพิ่งเห็นโอเค มีศพคุณยามอีกแล้วแล้วคุณยามมาทำอะไรท่อถามจริง คุณยามเขามาเป็นโอ้ตกใจหมด โอ้เราหยิบได้ด้วยโอ้ เราหยิบน้องเฮดเขียบเราได้โอ้ my god น่ารักมากเลยเดี๋ยว โอ้ หยิบทีเลือดเฮดแคปกระเด็นเลยนะครับโอ้ my god โอ้ เต็มห้องเลย ผมได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของผมแล้วนะครับ <laughs> ได้มา2ตัวเลยด้วย เดี๋ยวผมว่าผมเอาตัวนี้ดีกว่าติดไปด้วยนะครับเอาติดไปด้วย มันเหงาไงระหว่างทางโอเคขอชาร์จชุดแป๊บ เนี่ยโอ้โหเครื่องฮิวอย่างหรูเนี่ย นี่โอเคเปิด นี่ empty เดี๋ยวเอาพลังงานเปิดเลยโอเคเอาอันนี้ไปด้วย เอาน้องเฮดแคปเราไปด้วยนะครับโอเคจากนั้นแล้วก็ เอาลงไปนี่เลยโอ้โห ข้ามาแล้ว โอ้ด้านล่างโหยาวมากเอ๊ะ วัด ว้าว โอ้ my goodness โอ้โหเฮดแคป มายังไงเนี่ย ว้าวเยอะ มาเยอะแล้วก็ตกไปเยอะมาก อ้าว มันโดดลงไปหมดเลยอะ ว้าว หวัดดีพี่ชาย ว่าไงเสร็จไป เอ้ย โอ้ มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โอ้ my god โอ้ headcrab เต็มเลย my goodness โอ้โห เยอะเกินเยอะเกิน โหเยอะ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  ด้านล่างหล่นลงมาเต็มเลย หมดสักทีเถอะจะตายด้วย เร็วสิเร็วสิ เร็วสิเร็วสิโอ้ด้านบนมีห้องแต่สำรวจไม่ทัน โอ้ my goodness โอ้ยังค้างคาอยู่นี่ เยอะเหลือเกินโอ้ยโดนกัด อ่ะ ตีไม่เคยจะโดนเลย ตรงนี้ ดีมาก เดี๋ยวนั้นก็ ตรงนี้ไม่มีอะไรน่าจะหมดแล้วแหละโหเยอะขนาด <laughs> เยอะคักเยอะขา ไม่เห็นน้องเฮดแคปเราไปไหนแล้ว โอเคนี่ยังอยู่นะครับเพื่อนเรา ยังอยู่โอเค ปิดเครื่องยิวนะครับผมว่าเราไม่ควรเอาเพื่อนไปหรอกครับคือเพื่อนมันดูเกะกะมาก ลาก่อนนะเพื่อน ตีหน่อยนี่แน่นี่แน่โอ้โหตีที่แบบ น้ำเหลืองเปื้อนเลยดูดูดูโอ้โหโอเค ที่นี่คือ โอเค 15% ด้านล่างนี้ไม่มีอะไรนะโอเค เราควรจะไปทางไหนต่อดีตรงนั้นอ่ะตรงนี้มีทางทุบกล่อง เนี่ยไม่มีอะไรเลย โอ้ไม่มีอะไรเลย มีกระสุนปืนบกอยู่โอเค พยายามทุบกล่องให้ทั่วนะครับเป็นเหมือนการ unbox นะครับ <laughs> จริงๆก็ไม่เป็น unbox หรอกนะ โอ้สวัสดีคุณยาม คุณยามเยอะมากเลยอ่ะอันนี้คือศูนย์ปืนพกนะครับแต่ว่าเราเก็บเต็มแล้ว โห150 นัดเลยเหรอ วัด โอ้ ไอหมาน้อยเมื่อกี้มันระเบิดได้ด้วยเหรอ เฮ้ยจริงจังอันนี้โอ้อันนี้พิเศษนะครับ จริงจัง อ้าว วัด มันคืออะไรนี่ Environment Hazard มันเหมือนเป็นสูตรอะไรสักอย่างครับสูตรทางเคมีเนาะคิดว่าโอเค ผมขึ้นมาทำไมไม่รู้เหมือนกันแต่สัญชาตญาณนะครับ เอ้ย อ้าว นี่คือขึ้นท่อได้เหรอ เว้ยแล้วผมลงไปด้านล่างจะเป็นไง ตรงนี้มีท่อนะครับก็สำรวจก่อน โอเค เอ็นเห็นไหมโอ้ตีรัวมากโอเคโหลดเรามาถูกทางแล้วนะครับ ฉากเกมนี้คงไม่มี ending แบบ bad หรือว่า good ending ใช่ไหมถ้ามีนี่ขี้เกียจไล่หานะครับโอเค ไม่มีอะไรมาจำในท่อใช่ไหม อ๋อทางนี้เหรอโอเค ทางนี้ทุบกล่องไม่มีอะไร <laughs> ชอบการทุบกล่องเกมนี้มากเลยอ่ะ ตรงนี้มีอะไร ทางเยอะเยอะเหลือเกิน โอ้ my goodness โอ้โห โอ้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 อุ้ยไอตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวนั้นฆ่า headcrab เหรอ เฮ้ยของจริง เฮ้ยตัวดีนะเนี่ยมันจะเป็นมิตรหรือเป็นร้ายไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่า barnacle เต็มเลยโอ้ เอ้ยอะไร อ้วกเหรออุ้ยไอตัวนั้นมันปลาอ้วกเฮ้ยปลาอ้วก gaming ไอตัวปลาอ้วก เฮ้ย อ้าว ตายแล้ว อ้าวตายเลย โอ้ดูดิอันนี้น่าจะเป็นหางมันนะครับโอ้โหดูหางมันดินี่แค่หางอันนี้ขานะคิดว่า โอ้โห barnacle เอาเป็นว่าเราจะไม่ยุ่งกับ barnacle แล้วกันนะครับปล่อยให้มันอยู่ไปครับมันก็ไม่ได้ทำอะไรถ้าเกิดเราไม่ไปทำอะไรมันนะครับ จริงมันทำแหละแต่ว่าเราไปแตะลิ้นมันก็น่าจะขึ้นนะครับ ว่าแต่ barnacle เยอะมากอะ โอเคทุบกล่องแล้วครับพยายามทุบกล่องให้ทั่ว บางกล่องอาจจะมีของนะครับจะดูดเข้าไปนั่นน่ะ อันนี้ไม่มีอะไรเลยเลยครับแย่มาก ครับ เราต้องให้ barnacle ดูดขึ้นไปหรือเปล่า นั่นสินะ จงดูดฉันขึ้นไป ขึ้นไม่ได้ เนี่ย สุดยอด ผมว่าน่าจะขึ้นไม่ได้แต่ว่าตรงนู้นมีแสงอะไรบางอย่าง โอ้โห barnacle เต็มเลย reload แป๊บ กระสุนพวกนี้ก็หาได้ตามทั่วไปครับตามศพของยามนะครับโอ้โห ทางนี้ที่ไหน ผมไม่รู้เหมือนกัน เลยบอกแล้วมาถูกทาง Where am I เปิดไม่ได้ โอ้ซอมบี้นะครับ ซอมบี้ภาคนี้ดูสยองมากอ่ะโอ้โห อ๋อมีเลือดมีเลือดโอเค อันนี้อ้าวมีแฉลงด้วย <laughs> แฉลงอันที่สองแฉลงสำรอง แย่เราเอาติดตัวไม่ได้อะโอ้นี่ไงอีกทางหนึ่งโอ้โหอันนี้น่าจะเป็นกล่องระเบิดนะครับผมขอจำรูปร่างนิดหนึ่งครับอันไหนเป็นกล่องระเบิด เพราะผมแยกไม่ค่อยออกและยังไม่คุ้นชินนะครับอันนี้อ๋อกล่องระเบิดจะมีรูปไฟนะครับโอเค โอเคโอเค ทุบกล่องแป๊บ โอ้มันเปิดได้หลายทางมากเลยอะ มันงี้ไม่ใช่โอเค โหยตัวปลาอ้วกเมื่อกี้น่าเกลียดมาก ไอตัวปลาอ้วกนะครับโอเคผมเรียกมันแบบนั้นไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร แต่ว่าที่มันปลามันเหมือนอ้วกเลย มาสิมาท้ากับฟรีแมนดิมา กล่องสักใบที่เปิดแล้วไม่มีอะไรเลยสุดยอด มาขึ้น เงียบอันนี้ทางเดิมหรือเปล่า อันนี้น่าจะทางเดิมนะคิดว่าไม่แน่ใจ อันนี้ไม่ใช่ทางเดิม โอ้ my god เอฟเฟกต์มา โหอะไรเนี่ย โอ้ นี่คือห้องออฟฟิศอีกแล้วโอเค ดูเหมือนว่าเราจะน่าจะต้องไปปลดล็อกห้องออฟฟิศนะครับคิดว่าโอเค โอ้ อะไรอย่าบอกให้เราโดดไปอะ ตรงนู้นมีปลายทางแสดงว่าเราต้องโดดไปครับ เป็นเรื่องที่เกลียดการกระโดดข้ามเลยโอ้ my god เสียวจริง โอเค ดูเหมือนว่าประตูที่มันมีสีแดงไอ้แบบนี้แสดงว่ามันยังเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่าผมลองมาหลายบานแล้วโอ้โห เสียวจริงเสียวจังผมว่ากล่องมันคงจะไม่หล่นนะครับฟรีแมนไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่โอ้ยเสียว อารมณ์เหมือนมันสปินไม่ค่อยไปแล้วมันเสียวอ่ะ อันนี้เปิดไม่ได้โอเค อันนี้เป็นท่อนะครับ ในกล่องมีฝาท่อนะครับโอเค ที่นี่ที่ไหนอีกเละ โอเคที่นี่คือ ว้าว ไอหมาน้อย <laughs> ทำไมผมต้องเรียกไอหมาน้อยไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันดูเหมือนหมามากเลยอะ แต่มันก็ไม่ใช่หมา ว้าว เปิดกล่อง ในกล่องมีฝาท่อนะครับ เดี๋ยวเชื่อจริงๆว่าแต่ว่าทางนั้นมันมีอะไร อ๋อนี่คือด้านบนใช่ไหมโอเค เปิดกล่อง ในกล่องมีพัสดุนะครับ เปิดไม่ได้ โอ้อะไรมาเอ้ยหมาน้อยมา หมาน้อย2ตัวหมาน้อยโคตรเยอะเลย อุ้ย โอ้โหหมาน้อยกี่ตัวเนี่ย โอ้โหนี่คือหมาน้อยร่างศพนะครับโอ้โหเหมือนดอกทานตะวันเลยอะ อันนี้ไม่มีอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกนี้มันชื่ออะไรครับแต่ผมจะเรียกมันว่าหมาน้อยเลยครับหมาน้อย โอเค เก็บเลือดแป๊บ โอเคเราไม่น่าจะพลาดแล้วโอเคขึ้นลิฟต์ กดลิฟต์ โอ้ ขึ้นลิฟต์แล้วรู้สึกปลอดภัยเลยครับ โอ้ my goodness คือ chapter นี้ผมไม่รู้สึกว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีเพราะว่าผมมันไม่เหมาะอะไรที่ตั้งชื่อเลยอะ ลิฟต์ไม่ตกใช่ไหม เตรียมปืนเลย เพราะแต่ปืนเกมนี้ก็ดูดีมากเลยนะเนี่ย Office Complex โอเค เฮ้ย โอ้ตรงนี้มีไฟฟ้า Hello โอ้มาดีเพื่อน แล้ว อ้าว อุ้ย โหมัน ไอ้บาร์นีเคิล อันนี้เป็นไฟฟ้า ตรงนี้โอเค มันใบ้ให้เราอย่างดีเลย โอเค ผมขอเนี่ยไปทางนู้นก่อนขวาร้ายซ้ายดีเราจะไปทางขวาก่อน <laughs> มา โอ้นี่คือห้องนะครับโอเค แกฆ่าหมูศัตรูของฉันงั้นเหรอ
Oh, Gordon.
เอ้ากอร์ ดอน
If I had known it was you, I would have let you in.
ฉันไม่รู้เลยว่าฉันเป็นนาย อ่ะ
The surface, but I think they're crazy. If we stay put, someone is bound to come and rescue us. Right?
เอาปิดไฟเอาปิดไฟเหรออ๋อ ตีมันเลยเนี่ย ถ้าปิดไฟแล้วแสดงว่าอ๋อไฟฟ้าดับโอเค คุณประสงค์จะมากับผมไหมครับ
You're heading out there? By yourself? May God have mercy on your soul. I'm staying here.
อ๋อเขาจะอยู่นี่นะครับโอเค
Operation team.
เขาจะอยู่นี่ตามใจนะพี่ชาย อันนี้ล็อกอ้าว โอ้ เพลงขึ้น เพลงดูบิ้วมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นน้ำไฟฟ้า อุ้ยอะไร เฮ็ดเขียบ My God ตรงนี้มีท่อ โอ้โหเพลงบิ้วอารมณ์มาก My God โอ้ หวัดดี เราจะเอายูไปด้วย อันนี้เป็น พลังงาน นี่จะไปไหนโอ้ ฉันได้ยินเสียง อุ้ย อุ้ยมันนั่งดูทีวีเหรอ โอ้น่ารักโอ้นั่งดูทีวี อะไรเอาไม้กันเหรอ โอเคเปิด ที่ไหนเนี่ยเป็นออฟฟิศเหรอ ตรงนี้ทำอะไรได้ไหม ประตู ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย อุ้ย โอ้ซอมบี้กำลังกินศพเลยโอ้โหเดี๋ยวหน้าเหมือนฟรีแมนนั่นแหละโอเค อันนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ย ตกใจหมด ตัวมาดีมาก นี่ตามที่เราจากมานะครับกดน้ำหน่อย ดีมาก อ๋อกดน้ำหิวเลือดอ๋อ อย่างนี้ก็ได้เหรอ กดน้ำเพื่อหิวเลือด สุดยอด โอ้แต่ว่าหิวเลือดได้ทีละหนึ่งนะครับโอเคหิวทีละหนึ่งก็ถือยังดีนะครับ โอ้ยอะไรมาอีก นี่เห็นไหมพอเราจิบปุ๊บไปกดน้ำดื่ม โอ้โหเจ๋งดีเกมนี้โอเค ไม่มีเกมไหนทำได้นะแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ Half-Life 2ไม่ใช่อย่างนี้แน่ๆโอเคนี่เป็นปิดอยู่ อันนี้ปิดอยู่ อันนี้อะไรอีกเนี่ย โอ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
Hey!
โอ้
One of these little buggers latched onto my buddy's head. You gotta get that thing off before...
ปลดล็อกไม่ได้
Hey, good news. Help just...
ด้านหลังด้านหลัง
What? Hey! What the hell? Get off of me! Jesus.
ช่วยก็ได้ โหซอมบี้ยามเหรอโอ้โห
Thanks. I owe you.
ฉันเป็นหนี้ชีวิตนายอ้า ไม่ ยาม I'm sorry I'm sorry คุณยาม ไม่รู้มันตีทะลุตรงนี้ได้ ไปฟาดคุณยามตายเลย โอ้โทษมากขอโทษนะคุณยามเอ้ยเราไปตบคุณยามตายเลยอ่ะเย่โอเคนี่คือ โอ้ my god หน้าคุณยามเหลือแต่กระดูกนะครับอันนี้ยังปกติดี โอ้เมื่อกี้ไปฟาดคุณยามตายขอโทษนะคุณยาม ไม่ได้ตั้งใจนะแต่มือมันไปโดนเองมือลั่นมือลั่น นี่คือ ที่หิวเลือด ว้าวลูกซอง ว้าวลูกซองอย่างหรูเลยโอ้ my god สวัสดี อันนี้หมุนไม่ได้ ไม่น่าจะขึ้นได้ตรงเนี้ย ดูลูกซองสิโอ้ my god ลูกซองอย่างหรูอะดูดิอย่างหรูเลย ไหนขอลองยิงนิดนึงดิ โอ้ my god คลิกขวาได้ไหม โอ้คลิกขวาเหมือนกันนะครับโอเค โหหรูมากหรูจริงหรูจริงโอ้โห คือเกมรีเมคนี่มันดีมากเลยเก็บรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างโอเค ที่ไหนแล้วเนี่ย ที่นี่เฮ้ เป็นอะไรที่โอเคที่คิวเลือกเป็นอะไรที่รำคาญ headcrab จริงๆนะ โอ้ตรงนี้มี โอเค คิดอะไรไม่ออกดันไปก่อนตรงนี้ตรงนี้โอเค ตรงนี้ อะไรเนี่ย กัดเราได้ไงฮัลโหล มาจากไหนเยอะแยะก็ไม่รู้ โอเค เอาละ ผมว่าห้องนี้มันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคิดว่า หรือว่ามี ขอสำรวจนิดนึงนะไม่น่ามีแหละไม่มีแล้วไม่มี หรือว่าเราควรย้อนกลับไปหรือว่าสำรวจแถวนี้เพิ่มเติม แถวนี้มันไม่น่ามีอะไรแล้วอะ ไม่มีเนาะโอเคงั้นเราเดินกลับนะ ไม่มีแล้วนะไปแล้ว <laughs> วิ่ง ว้าว โอ้สองตัวมันไม่ตีเราอะ โอ้ my god โอ้โหซอมบี้ ผมมีความรู้สึกว่าซอมบี้ยามอึดกว่าซอมบี้ธรรมดาแล้วเนี่ยจริงๆ my goodness โอ้ไม่มีอะไรให้เก็บเลยเหรอ เก็บเลือด ดีมาก <laughs> ผมชอบการควักน้ำออกมาดื่มอ่ะดูดีมากเลย อันนี้เปิดได้ วันนี้สำรวจไม่ได้นะเพราะว่ามันทัน ผมว่าแล้วไปทางนั้นแน่เลย เดี๋ยว อุ้ยอะไรมา headcrab มันออกบ่อยมากเลย โอ้แป๊บแป๊บ headcrab ก็มาแล้วโอเคที่นี่คือ เปิดไม่ได้เฮ้ยเอาเปิดได้เอา เปิดได้ก็ไม่บอกกันหน่อยโอเค ขอสำรวจนิดนึงนะ ตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะ โอเค นี่คือ โอ้ห้องคุณ scientist นะครับโอเค My God โห ซอมบี้อะไรไม่รู้ตัวประหลาดอะไรรู้หลุดออกมาครับมันทำให้นี่พังหมดเลย Oh my goodness นี่คือทางที่เราจากมา กดน้ำดื่ม ดีมาก <laughs> ชอบเลยน้ำดื่มเนี่ยโอเค เราต้องย้อนกลับมาทางเดิมหรือเปล่า เอ๊ะเดี๋ยวจะว่าไปมันยังมีทางหนึ่งที่เรายังไม่ได้สำรวจเลยนี่ ใช่ไหมในท่อเนี่ย ใจเย็นพี่ชาย โอเค แน่ว่าแหละยังไม่ได้สำรวจเลย โอ้ my god my goodness โอ้ยอะไร โอเคครับสำหรับ part นี้ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเป็นแรงใจที่ผมต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ EP ที่3นะครับนะไม่ใช่ EP ที่4 EP ที่4โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไปเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ มันจะปิดตัวไวนิดนึงครับสวัสดีครับ